ตอนที่ 233 อัจฉริยะ นักสู้ขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำเมื่อใช้เคล็ดวิชาต่อสู้แล้วพลังมันจะต่างไปจากเดิมไม่ว่าจะเป็นเคล็ดวิชาต่อสู้อะไรก็มีความแตกต่างกันยิ่งระดับเคล็ดวิชาสูงเท่าไหร่และยิ่งเชี่ยวชาญเท่าไหร่มันก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้ใช้มากขึ้นเมื่อซือถูห้าวใช้เคล็ดวิชาต่อสู้แน่นอนว่าพลังของเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นกว่าการโจมตีธรรมดาก่อนหน้านี้ มาแล้วเซี่ยเฟิงมองไปที่ซือถูห้าวอย่างใจเย็น ตอนที่ทุกคนมองดูการต่อสู้ด้วยความกังวลจางอยู่ก็แอบมองไปยังทั้งคู่ ชื่อ ซือถูห้าว เพศ ชาย อายุ 357 ปี พรสวรรค์ทางกายภาพ 3 ดาวขั้นต่ำ พรสวรรค์ในการรับรู้ 3 ดาวขั้นต่ำ พรสวรรค์พิเศษ ไม่มี ขอบเขต ตันส่วนขั้นต่ำ สถานะ แก่ชรา 357 ปีจางหยูฉุกคิดถึงบางอย่างตามอายุแล้วซือถูห้าวพอจะเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดเท่าได้เลย โดยทั่วไปแล้วพวกที่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้400 ปีซือถูห้าวผู้นี้จะตายในอีกไม่กี่สิบปี ในไม่กี่สิบปีนี้มันอาจจะเป็นอายุขัยของคนทั่วไปแต่มันไม่ใช่สำหรับพวกที่อยู่ขอบเขตตันส่วนหลังจากที่ดูข้อมูลของซือถูห้าวแล้วจางอยู่ก็มองไปที่เซี่ยเฟิงเขามีลางสังหรณ์ว่าเซี่ยเฟิงผู้นี้จะทำให้เขาแปลกใจ ชื่อ เซี่ยเฟิง เพศ ชาย อายุ 31 ปี พรสวรรค์ทางกายภาพ 3 ดาวขั้นต่ำ พรสวรรค์ในการรับรู้ 6 ดาวขั้นต่ำ พรสวรรค์พิเศษ ไม่มี ขอบเขตว่าส่วนขั้นสูง เมื่อเห็นข้อมูลสีแดงอมม่วงจางอยู่ก็ตามเป็นประกายขึ้นมาพร้อมกับลมหายใจที่ถี่ขึ้น 6 ดาวจางอยู่เบิกตากว้างด้วยความเหลือเชื่อเซี่ยเฟิงผู้นี้กลับมีพรสวรรค์ในการรับรู้ถึง6 ดาวเลยหรือ เขารู้ว่าพรสวรรค์ที่เซี่ยเฟิงมีนั้นไม่น่าจะต่ำแต่เขาไม่คิดว่าจะสูงถึง6 ดาว ต้องรู้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์อะไรหากมันขึ้นถึงระดับ6 ดาวได้ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยากหากมองทั้งทวีปป่าแห่งนี้แล้วอัจฉริยะแบบนี้มีอยู่ไม่มากนัก ชายคนนี้ต้องเอาเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงให้ได้จางอยู่ตัดสินใจ ในสายตาของเขาแล้วพวกอัจฉริยะ4 ดาวนั้นถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะทั่วไปสำหรับเขาพวก5 ดาวถือว่าเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงและพวก6 ดาวคือพวกที่เขาไม่อาจจะปล่อยให้หลุดมือไปได้ เซียวเหยียนหนิวซิงไห่เซี่ยเฟิงแต่ละคนต่างก็มีพรสวรรค์6 ดาวติดตัว คนที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดคงเป็นเซียวเหยียน โดยที่หนิวซิงไห่และเซี่ยเฟิงนั้นเท่าเทียมกันเขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าเซี่ยเฟิงจะปฏิเสธการเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงหรือไม่แม้ว่าความเป็นไปได้นั้นจะมีอยู่ก็ตาม อัจฉริยะที่ข้าหมายตาแม้ว่าจะต้องแย่งชิงกับคนอื่นข้าก็ต้องเอาตัวเขาเข้าสำนักคังเฉียงให้ได้ราวกับว่าเขาได้นิสัยของระบบมาจางอยู่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองหิวโหยในตัวอัจฉริยะมากมายเช่นนี้เมื่อคิดถึงระบบจางอยู่ก็อดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ครั้งนี้ทำไมระบบถึงไม่ส่งภารกิจมาให้กับเขา เมื่อคิดแบบนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้นมา ระบบตรวจจับได้ว่าเซี่ยเฟิงมีพรสวรรค์ในการรับรู้6ดาวและกำลังส่งภารกิจหลักที่ 9 รับเซี่ยเฟิงเป็นศิษย์สำนักคังเฉียง เพื่อสร้างสำนักที่ยิ่งใหญ่จะต้องรู้จักประนีประนอมและใจกว้างดุจมหาสมุทรในฐานะเจ้าสำนักแล้วโฮสมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบด้วยการรับสมัครอัจฉริยะเข้าสำนัก รางวัลพรสวรรค์ในการรับรู้เพิ่มขึ้น1ดาว เวลาจำกัดครึ่งปี บทลงโทษไม่มี เพิ่มการรับรู้1ดาวหรือจางหยูมองไปที่รางวัลโดยไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่น้อยเหมือนที่ข้าคิดเอาไว้ ตอนนั้นเกิดระเบิดขึ้นมาใจกลางลานและดึงความสนใจของจางหยูไปทันที ตูมตูม ซือถูห้าวและเซี่ยเฟิงกระเด็นออกจากกันไปคนละทางตอนที่ดาบของทั้งสองได้ระเบิดพลังอันน่ากลัวออกมาตอนที่ดาบของอีกฝ่ายกำลังจะฟันเข้าใส่ตัวร่างของเซี่ยเฟิงกลับบิดเบี้ยวด้วยองศาแปลกๆซึ่งทำให้ดาบนั้นเกือบจะฟันเข้าใส่หน้าของเขาและดาบในมือเขาเกือบที่จะแทงเข้าใส่ตัวซือถูห้าวยังไงซะซือถูห้าวก็มีระดับการบ่มเพาะและความเร็วที่สูงกว่า จางหยูมองดูฉากนั้นเงียบๆและตัดสินความแข็งแกร่งของทั้งสองเซี่ยเฟิงผู้นี้ความคิดในการสู้ของเขาช่างน่ากลัวจนสามารถรับมือกับคนที่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำได้และไม่เสียเปรียบแต่ว่าความเร็วการโจมตีและการป้องกันของซือถูห้าวนั้นดีกว่าเซี่ยเฟิงหลังจากที่ใช้เคล็ดวิชาต่อสู้แล้วเขาก็เหนือกว่าเซี่ยเฟิงมากแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเขาก็ไม่อาจจะเอาชนะเซี่ยเฟิงได้ ในเวลาอันสั้นนี้คงไม่อาจจะตัดสินผลแพ้ชนะได้ ตอนนั้นจางหยูมั่นใจอย่างมาก อีกอย่างแล้วจางหยูก็ค้นพบเรื่องน่าทึ่งเข้าเซี่ยเฟิงผู้นี้ควบคุมปราณตัวเองได้ดีในระหว่างการต่อสู้เซี่ยเฟิงได้ใช้ปราณไปเพียงน้อยนิดแต่กลับใช้ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าทั้งสองยังสู้กันแบบยืดเยื้องั้นคนที่แพ้ก็คงเป็นซือถูห้าว เพราะแม้ว่าปราณของซือถูห้าวจะมากกว่าแต่ก็ใช้มันหมดไปเร็วกว่า เมื่อได้ข้อสรุปนี้จางหยูก็รู้สึกแปลกใจขึ้นมา พรสวรรค์การรับรู้6ดาวนี้มันช่างน่ากลัวจริงๆในลานแห่งนี้การโจมตีของทั้งสองไม่ได้เป็นภัยต่ออีกฝ่ายเลยผู้ชมโดยรอบต่างก็มองดูการต่อสู้นี้ด้วยความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆไม่คิดเลยว่าเซี่ยเฟิงผู้นี้จะรับมือกับการโจมตีของซือถูห้าวได้อย่างง่ายดายที่ด้านหนึ่งของลานชายแก่ขอบเขตตันส่วนชุดขาวผู้หนึ่งแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาชายแก่ผู้นี้คือหัวหน้าสมาคมนักปรุงยาที่โด่งดังของเขตเหิงคูยงเขาไม่ใช่แค่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นกลางแต่ยังเป็นนักปรุงยาระดับ3ดาวอีกด้วยในเขตเหอตงแห่งนี้บอกได้เลยว่าเขาคือคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด แค่2 ปีเขากลับแข็งแกร่งขึ้นมาขนาดนี้ได้เซี่ยงเฮ่อเทียนที่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นกลางพูดขึ้น เขาก็เหมือนกับคูยงเขาคือหัวหน้าของสมาคมนักฝึกสัตว์อสูรของเขตและมีระดับการบ่มเพาะเทียบเท่าได้กับคูยงยกเว้นแค่ระดับนักฝึกสัตว์อสูรของเขาที่อยู่แค่2ดาวฐานะของเขาจึงได้กว่าคูยง ส่วนอีกคนที่อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นต่ำคือหลินจิงหมิงผู้นำตระกูลที่โด่งดังในเขตนี้ ท่านคูยงท่านเซี่ยงท่านทั้งสองคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะหลินจิงหมิงถามขึ้นมา คูยงยิ้มออกมาหากยังสู้กันแบบนี้ต่อไปโอกาสชนะของเซี่ยเฟิงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ ตอนนั้นเองอยู่ๆเขาก็ส่ายหน้าและหยุดพูดไป เซี่ยงเฮ่อเทียนหัวเราะและพูดขึ้นมา แต่ซือถูห้าวไม่ได้โง่เขลาและคงไม่เปิดโอกาสให้เซี่ยเฟิงตอนนั้นที่หลินเจียงพ่ายแพ้เพราะประมาทสุดท้ายเขาจึงตายซือถูห้าวรู้เรื่องนี้และไม่คิดจะทำผิดพลาดแบบนั้นยิ่งกว่านั้นซือถูห้าวก็ไม่ใช่เด็กแล้วพลังที่เขามีไม่อาจจะสนับสนุนเขาได้นานนัก ปราณของซือถูห้าวทำให้เขาดูแข็งแรงแต่ร่างกายของเขาไม่ได้ดีเท่ากับเซี่ยเฟิงถ้าเขาต้องการจะชนะเขาต้องรีบจบการต่อสู้ เซี่ยงเฮ่อเทียนมองไปยังทั้งสองที่สู้กันและพูดขึ้นมาด้วยความมั่นใจซือถูห้าวจะแสดงฝีมือออกมาในไม่ช้า เมื่อได้ยินแบบนั้นหลินจิงหมิงก็หันกลับไปมองทั้งสองคนที่ลานซือถูห้าวจะลงมือจริงๆหรือ ตอนที่เขาคิดแบบนั้นซือถูห้าวที่กำลังสู้กับเซี่ยเฟิงอย่างดุเดือดก็ถอยกลับไปกว่า19ตอนนั้นสีหน้าของซือถูห้าวแดงก่ำเขาหายใจออกมาถี่ขึ้นเขาสูดหายใจเข้าไปสักพักกว่าจะปรับตัวได้ เขาเงยหน้าขึ้นมาและมองไปที่เซี่ยเฟิงด้วยสีหน้าเย็นชาก่อนจะชื่นชมออกมาเอาจริงๆแล้วเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ดูเหมือนว่าการจะเอาชนะเจ้าได้ต้องใช้พลังที่แท้จริงอายุของเขาก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วหากยังสู้กันดูเดือดแบบนี้ต่อไปมันอาจจะเป็นภาระหนักสำหรับเขา เซี่ยเฟิงยังคงเงียบเขาพูดไม่เก่งนักมีแค่การต่อสู้ที่จะทำให้เขาตื่นเต้นขึ้นได้ ต้องรู้ก่อนว่าข้ามีชื่อเสียงในด้านเชิงดาบแม้ว่าเซี่ยเฟิงจะเงียบแต่ซือถูห้าวก็ไม่ใส่ใจเขายังคงยิ้มออกมาข้าได้ฝึกฝนดาบมาตั้งแต่เด็กโชคดีที่ข้ามีพรสวรรค์อยู่บ้างข้าก้าวหน้าขึ้นมาบ้างไม่นานมานี้ความกระจ่างเรื่องทักษะดาบของข้าได้ก้าวหน้าขึ้นมาอีกขั้น เขาเผยรอยยิ้มออกมา เซี่ยเฟิงเมื่อเจ้าต้องการสู้ข้าก็จะสู้กับเจ้าการโจมตีนี้จะเป็นการตัดสิน เมื่อได้ยินแบบนั้นเซี่ยเฟิงก็หรี่ตาลงนี่เป็นครั้งแรกที่เขาแสดงสีหน้าออกมา เซี่ยเฟิงเจ้าเป็นอัจฉริยะน่าเสียดายจริงๆซือถูห้าวส่ายหน้าเจ้าไม่ควรท้าสู้กับข้าเพราะด้วยการโจมตีในครั้งนี้มันจะเป็นเจ้าที่ต้องตาย เซี่ยเฟิงไม่ได้รู้สึกกลัวแต่กลับรู้สึกคึกขึ้นมาแทน ยิ่งซือถูห้าวพูดเท่าไหร่เซี่ยเฟิงก็ยิ่งต้องการเห็นการโจมตีของซือถูห้าวมากเท่านั้น เมื่อผู้คนรอบๆได้ยินคำพูดของซือถูห้าวพวกเขาก็พากันตื่นเต้นกันขึ้นยิ่งกว่าเดิม พวกเขาไม่ได้สนใจความเป็นตายของทั้งคู่พวกเขาสนแค่ว่าการต่อสู้นี้จะน่าตื่นเต้นเพียงพอหรือไม่และพวกเขาจะได้เรียนรู้อะไรได้จากการต่อสู้ครั้งนี้สำหรับพวกเขาแล้วยิ่งการต่อสู้ดุเดือดเท่าไหร่พวกเขายิ่งตื่นเต้นกันเท่านั้น ฮู้ซือถูห้าวสูดหายใจเข้าลึกๆใบหน้าที่แก่ชราได้เผยความตื่นเต้นออกมา ทันใดนั้นเอง พลังงานอันน่ากลัวได้ปะทุออกมาจากร่างของซือถูห้าวมันแผ่ออกไปโดยรอบทำให้แก้วหูของผู้คนอื้ออึ้งปราณไหลผ่านตามเส้นชีพจรของเขาแผ่ออกมาโดยรอบแหลมคมราวกับใบมีดจนทำให้อากาศรอบข้างบิดเบี้ยวไปชายคนนี้ไม่ได้สนใจปริมาณปราณที่ใช้ไปเลย แค่ไม่กี่อึดใจปราณในตัวเขาก็ถูกใช้ไปมากกว่าเดิมถึง 2-3 เท่าจากเดิม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการโจมตีครั้งนี้คงเป็นคือการโจมตีตัดสินไม่งั้นแล้วซือถูห้าวคงไม่กล้าที่จะทำเช่นนี้ ตูมตูมตูม เสียงระเบิดยังคงดังก้องขึ้นอย่างต่อเนื่องพื้นดินเริ่มมีการระเบิดเกิดขึ้นพร้อมกับฝุ่นที่ฟุ้งกระจายออกมา